เฮ้ทุกคนสวัสดีครับ โอ้โห พระเจ้าจอร์จมันยอดมากจริงๆเลย โอ้ของเล่นเต็มไปหมดเลย โอ้ตะมันตะมาน โอ้นี่มันเพื่อนของฉันทุกคน โอ้นี่ fish ปลา เฮ้เย้ โอ้ว้าวนี่ elephant ช้างน้อย ไปเลย นี่ช้างเรามีสองตัว เฮ้ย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 โอ้ โอ้ตะมันตะมาน yeah yes โอ้พระเจ้าจอร์จ มันจอดมากเลย นี่ก็ช้างเหมือนกันนะครับ ช้างนี่มีมีหลายแบบนะทุกคน นี่ก็ช้าง นี่ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย อันนี้ช้างตัวเล็ก อันนี้ช้างตัว หนุ่ม และนี่คือพี่ใหญ่ ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย โอ้โห วิ่งแข่งกันไปนู่นแล้ว รอแม่ด้วยลูก โอ้ นี่ของเล่นเต็มไปหมดเลยทุกคน พระเจ้าจอร์จ โอ้ ไดโนเสาร์ ถือลูกบอล นี่มันไดโนเสาร์ เจ้าทีเล็กซ์ โอ้ นี่ปลา โอ้โห ไปนู่นแล้วทุกคน นี่เราไปนู่นแล้ว นี่ buffalo อ๋อ buffalo ช้าง elephant ช้างแอฟริกา โอ้ ช้างแอฟริกาสวยกว่าเพื่อนเลยทุกคน โอเคทุกคนวันนี้ลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่วันหน้า วันนี้ยังไม่หมดนะครับ มีเยอะ รอติดตามกันนะครับ bye bye.